ก็กำลังเริ่มนะครับทยอยเอาหนูลงลงบ่อนะครับ
ไม่คนมาแต่ว่าถ้ามันกุ้งจะได้บอกต้องสั่งไหนพี่ถามถ้าพี่ก็
ดูอาการหนูนะครับ เวลานี้กับเมื่อคืนนะครับ เวลาอาการจะแตกต่างกันมากครับตอนนี้หนู เพลียรถนะครับ คนก็เพลียนะครับ
อันเดียวก็ถ้าเป็นมาขาย
อาการก็เปลี่ยนไปนะครับ ไม่ดุร้ายเหมือนเมื่อคืนนะครับไม่เหมือนตอนจับแรกๆนะครับ
ซื้อไป สักสักสองห่อก็ได้ ซื้อเพิ่มแล้วนะ
นอนนอนกงนอนกงนอนกง
อืมสกัด ยังไงสกัด
วางต่ำๆเลยก็ได้
คนไก่อันขึ้นห้องสักสองห้องก็ได้เลยค่ะ พี่ถามจริงๆขันประมาณเอออ๋อหนึ่งพักอ๋อหนึ่งพักอย่างอื่นอยู่แล้ว เราอีเลย
นี่พ่อพันธุ์ครับ มันห้าหกเดือน ดูไข่ครับไข่เต็งไข่เต็งไข่เต็ง
วันละตัวเลย
หนึ่งสอง เปิดยากมากเลยต้องจากพื้นที่ มันจะเกิดอะไรกัน นี่มันมัน ยาก
ต่อยเมื่อเด้อเนี่ยนะ
ว่าถ้าเป็นความปัญหาเดี๋ยวถ้ามีใครถ้าเป็นของดี เดี๋ยววันเดี๋ยวร้อนลงดอยมาไปเอาดอยเราเดี๋ยวจะโทรบอกว่าเอาทำเป็นรู้อ่ะ
ฮัลโหล
เนาะ
ครับ
เราก็ละเดี๋ยวนี้มันก็พักเออเหมือนกันมันที่มาได้
เอ่อ งัวงัวเขาไปหาเอาเลินมาครับผมไม่ได้ขายครับ
เอาเฟียงอยู่ในกรงลงบัวพร้อมเด้อ
ครับเอาเลินเอาเอาเลินป้อเนี่ย
ตัวนี้
แกจะขายสองตัว
ขอบคุณนะขอบคุณหลายขอบคุณหลายปี
เออหนึ่งตัวทั้งคู่แม่ลูกมันนะ
อยู่ที่บ้านผมนั่นน่ะ
แกไป แล้วมันถูกอีก บอกแกไปหน่วยไปแล้ว
อันหลัง นี่แพ้นี่
แหนมเฟียง โอ้ย
อ๋อเข้าไปย่ำมาดูของเอาเลินเอาเลินป้อเนี่ย
ดูใครหำดูหนูครับ
ครับอยู่ ของเอาเลินป้อนั่นน่ะถาม
นี่คือหนูพ่อพันธุ์นะครับในตัวตัวผู้นะครับพ่อพันธุ์ดูไข่หำครับเห็นไข่หำบ่
อันที่เจ้า
ครับก็
กำลังนุ่งกับหนูมานี่
สวัสดีครับอ่ะอยู่นี่อ่ะ
เอาไม่ฟาด
ไปจับอีกนะกงออกลูกโอ้ยโอ้ยหนอนกำลัง
<laughs> ร้อนดักกันอยู่นี่
กำลังเตียนนี่ก็มา มานี่ได้ไหม
บอนี่มีแมงป้องนะ
โอ้ยดูได้ยานละ
ตกแล้วตัวตัวแกแล้วตัวแกแล้ว
ตัวใจละ
เออพ่อหนูกับพ่อหนู
ไปไปละ ไปไปเอากงโอเค
เอาเฟียงลงก่อน
ปิดฝาเลยครับ อยู่ไหน
ในรถหรือเปล่า นี่ใช่ อันนี้มันไม่ใช่ที่มันนะที่เราอยู่ตรงนี้
บ่อจะเปิดลำบากต้องเป็นสองท่อนเลยตัดหมดแล้วนะ
อ๋อ
เป็นสองท่อนเทินกันนะครับแล้วก็เปิดข้างหนึ่งแล้วปิดข้างหนึ่ง มัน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 จะเปิดง่ายครับใส่ง่ายครับมันไม่ได้เปิด
สามบอลมาเนี่ย
เนี่ย
อันพุ่นอันพุ่นใส่เป็นอันอันอันเปิด
อันไหน
อันนี้
ยากๆเอออันเปิดยาก
เข้าเมืองน่านยี่สิบกิโลใช่ไหม
อันนั้น ตอนนั้น ตรงนี้ตรงนั้นอีกบ่อหนึ่งพี่
อำเภอเมืองเลยเหรอคะ
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ตรงนี้อีกบ่อหนึ่ง
สี่
ห้าสิบ
มันจะกั้นตรงนั้นนะ
นั่นก็จากจากนี่ไปน่านน่านแล้วก็ไปต่อไปปัวอีกประมาณสามสิบสี่สิบแล้วขึ้นไปบนดอยที่เราจะไปเที่ยวกันนะคะ
ใส่หมดแล้วมั้งพี่นะสองบ่อใส่แล้ว บ่อทางซ้ายก็ใส่ไปแล้วนี่
ก็ไกลอยู่
บ่อนี้ก็ใส่ไปแล้ว
ใช่แล้ว
ๆใส่ไป
พี่พี่ส่งชุดเดียวกับที่พี่คิดเลี้ยงอยู่ตรงนู้นหรือเปล่าคะ
อยู่ข้างใน
โอ้ต้องลงไปหาพี่คิดไกลกว่านี้อีกเนาะใช่ไหม
แต่ไม่ใส่แล้วใส่
หนูก็ลง
เข้ากันห้าร้อยปี
นี่นู้นหนูทำได้
นี่ตัวผู้ตัวผู้เดี๋ยวตัวแม่เนาะ
ตัวผู้ต้องใหญ่กว่าตัวเมีย
อันนี้ตัวเมียตัวน้อยนี่ตัวแม่มัน เรามาเรียนนี่แย่นะ แม่เยอะกว่าปอไว้เกิดลูก ทำไมไม่กัดหางกันบ้างเนาะ
มีเหมือนกันครับมีเหมือนกัน
ดีใช่ไหมคะ
ตัวก็กัด
แล้วแล้วแบบนี้คือ มันท้องมายังอะคะ
ยังยังไม่ผสมเลยหนูหนู
ยังไม่ยังไม่
ใช่ใช่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน ไม่ได้อยู่ด้วยกันเลย
แล้วจากนี้ไปเราก็นับวันใช่ไหมคะ
พี่นี่เราเอาลงบ่อแล้วลงต้องเฝ้ามาอีกสักพักใช่ไหม
ว่ายังไงคะ
ว่ายังไง
กินข้าวเที่ยงนี่หรือว่าไงเอ่ยจะได้สั่งข้าวกล่องมานี่
อ้าวเราไม่ได้อยู่ที่นี่กันเหรอ
เปล่า กลางคืนต้องเฝ้าไหมคะ
ไม่ต้องก็ได้
ไม่ถ้าไม่มีคนมาขโมยก็ไม่ต้องเฝ้าครับ ปล่อยทิ้งไปนี่แหละไม่ต้องสนใจมัน
เราปล่อยทิ้งเลย เดี๋ยวเจ้าของเขามา
ก็ เดี๋ยวจะเปิดบ่อได้ไหม
อืม
ดูจ้องหน้า
ใส่โอ้
อันที่วันนี้อันเข้า
ท่านสั่งข้าวมาให้ให้ปีเขากินนี่ก็ได้ว่ะ
เดี๋ยวป้ากิน
น้องไปสั่งข้าวกล่องมานะพี่เนาะครับ
เย็นสบายเลยตรงนี้
ให้มันส่ง อยู่กันนี่รอพี่คิดก็ได้ตอนเย็นออกไปบ้าน
ต้องหาที่งีบก่อนครับต้องหาที่งีบไม่ได้ก่อนตอนนี้ เอาหนูลงแล้วต้องหาที่งีบก่อน
แถวนี้ได้ไหม
ตรงไหนเย็นๆป่ายางได้ไหม
ยุงเหรอ
มีไหมมียุงไหม
อืม
งีบยังไงเอ่ยกางเต็นท์หรือว่า
เดี๋ยวไปนอน
ปูเสื่อนอนเนาะ
ปูเสือนอนนี่แหละ
ข้างหนึ่งกับปลายางก็ได้วะดิ งั้นเดี๋ยว
เฮ้ยทำไมโวยวายจังเลย
เป็นยังไงนะเราเนี่ย ตัวผู้จอมหื่นครับวิ่งใส่ในตัวผู้
หน้าตากแดดลูก
เล่นมาได้แจลูกล้อของก่อนเดี๋ยวพรีเมียร์เข้ามาเขาก็เล่นดินกับพรีเมียร์จ้ะ เฮ้ยคิดก็เข้ามาในนี่ก่อนมั่งก็เข้ามาในบ้าน
เลิกกัดมึงหรอก ตัวเมีย จะได้กับตัวผู้ไหม
วิ่งเหรอ
เดี๋ยวสักพักมันก็ไม่ถูละ
เช้าเลยอีก ไปเช้าก็ได้
มันไม่มีที่หลบมันก็
แข็งรอเช้า แล้วข้างหน้าหมูกรอบ พริกพริกเกลือมาด้วยเด้อพริกน้ำปลามาด้วยเด้อ พริกน้ำปลาน้ำซุปนะจ๊ะมาชงเดี๋ยวมาหอดหมูเอามาชงเด้อ จ้า
หมู
ไข่ดาวเดี๋ยวไข่ดาวหลงไปกินกับแม่เถอะ เดี๋ยวสั่งน้ำแข็งมาแล้วเอาน้ำแข็งมาด้วย
เล็ก จับตัวผู้ไปในของตัวเมีย เอาลงไปติดมันคันแทนละ
อันนี้มาทางไหนกันนะพี่เนี่ยมาไม่ใช่มาทางเพชรบูรณ์เหรอ
เพชรบูรณ์ ออกแยก วังทองหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่วังทอง
วังทองเลี้ยวขวาแล้วก็
แต่ทางนี้มันก็ไม่ไกลเท่าไหร่ ไปหาข้ามไปที่จังหวัด
นั่งมานี่แหละลูกยืนตรงนี้
นี่นะฮะ เป็นภาพบรรยากาศรอบๆนะฮะ ของวันนี้นะฮะ อยู่บนเขานะฮะ ตอนนี้ก็
งานเอา
กำลังทำการจับหนูลงบ่อนะฮะ
อ่ะ กัดเลยครับมันกัดนะ
กันไหม มันกัดกันไหมน่ะ
มันขู่กันครับมันไม่ได้อยู่บ่อเดียวกันตัวผู้กับตัวเมีย เริ่มต้นมันขู่กันกัน ตีกัน ปิดบ่อไว้ก่อนครับ
หยุดก่อน
เดี๋ยวต้องหาน้ำใส่ขวดมาเทให้มันกินก่อน เทใส่ฟางให้มันนะครับแต่ละบ่อ มันซับๆกัน คิดว่าน่าจะ นั่งรถเหนื่อยมาน่าจะหิวน้ำ
เทเทแบบเทรถฟังเลย
คือลงฟางนะครับเทนิดหน่อยเทลงฟางให้มันกิน ขวด เทลงฟางให้มันชื้นๆหน่อยเดี๋ยวมันก็แห้ง
พี่พี่พี่ อืม
ตัวนี้มันโหดร้าย ตัวมันดุตัวนี้ไม่ดุเนี่ย ตัวนี้ไม่เกี่ยว
ไอ้หม้องนี้เพิ่นบ่ได้ปลูกข้าวแม่นบ่ เลยบ่มี อิหยัง
โอ้ โอ้โอ้
ปลูกแต่ข้าวโพดเนาะ
มันปลูกเขาไม่ได้ มันอยู่โน้นผดไม่น้ำ
ก็ได้ทำการเอาเฟืองใส่ ลงไปในบ่อนะฮะ เพื่อจะให้หนูไม่ตกใจ
บอกจริงๆ
กินเลย
นี่ฮะ บ่อ
พูดตัวแม่
ไม่ตัวผู้ ตัวแม่ มาอีกหนึ่งตัววันนั้น
เดี๋ยวน้ำให้เช็คนะครับว่ามันมีสามตัวไหม
ครับ
เดี๋ยวเราบอกครบสามตัวไหม ถ้าไม่ครบก็ดูกัน มีกี่บ่อทั้งหมดครับเนี่ย
มีอยู่สามสิบเก้าบ่อครับ
สามสิบเก้าบ่อแสดงว่า บ่อหนึ่ง หนูเกิน
เกินเหรอเกินกี่ตัวเหรอ
แต่มาให้สองชุดสามสิบเก้าบ่อมา สี่สิบสี่สิบเอ็ด เอ้ยตัวผู้ตัวผู้สี่สิบเอ็ดใช่
อ้าว เอา เอาไว้ไหนน่ะ
ก็ที่เหลือก็ผัดเผ็ดไง ไม่ล้อที่เหลือก็ไว้
คุณ
ก็ลมเย็นดีหนูออกลูกดีเนี่ยลมแต่ลมไม่เข้าไง น่าจะทำนะพี่ทำต้องทำมันโกะเข้าก็ไม่รู้
นี่นะฮะ หน้าตา
ใช่ เจาะ
เอ่อ
เจาะสองข้าง
เจาะสองข้างแล้ว
ยังไม่ได้นอน
เจ้าของกิจการ
มันจะแยกออกมาแม่
ยังไม่ได้นอน
อเล็กฟาร์มนะ
เนี่ยแกะเพาะต้องใส่โคนเลย
วันนี้ล่อเอ็มร้อยไปกี่ขวดแล้วครับท่าน
หรือว่าถ้าเจาะ
สามขวดแล้ว
ก็ได้อยู่ข้างบนทีนี้ถ้าเป็นบ่อแบบนี้ข้างบนก็คือปล่อยโล่งปกติตรงนี้คือแบบใส่เป็น
เอามา
ตะแกรงครับตะแกรง ยาว เป็น
ที่เราใส่ท่อท่อมันมีรูเนาะ
เข้าไปดูข้างหลังข้างล่างไง ท่อสองอันมันมีรูข้างล่าง แล้วก็สองตัวดูก่อนมันเป็นยังไงอาการเป็นยังไง
นะฮะเราสังเกตได้ว่าหนูเนี่ยจะตัวใหญ่มากเลยฮะ สมบูรณ์นะครับ
แต่นี่มันก็กว้างดีนะ
กว้างกว้างมากเลยแหละ บอลแล้วนี่ผมใส่ประมาณยี่สิบตัวสามสิบตัว
ที่เป็นบ่อบ่อขุดของพี่เหรอ
ใช่บอกขุนประมาณนี้แหละอันนี้ประมาณเม็ดคุณเม็ดเท่านี้แปดสิบเก้าสิบ ใช่ไหม เม็ดเม็ดเม็ดคุณเม็ด
เอาโมเอาเอาหนังเล่นท่านของเล่นมีเยอะแยะเอามาดูเล่นก่อน
โอ้โห ติดแบบ ติดแบบอลังการมากเลย ติดแบบอลังการงานสร้าง
บ่อก็โอเคอยู่นะคะถ้าเป็นบ่อแบบนี้ต้อง
ปัญหา
ให้มันถ่ายเทอากาศ
กลัวแต่มันจะเจาะพื้นครับเดี๋ยวนี้
เหรอ
มองดูแล้ว
มองดูแล้วครับ
พอมันเจาะรู
เจาะพื้นอย่างเดียวครับ
แล้วก็ แล้วก็ถ้าไม่น่าเล่นน้ำมั้ง เข้าไง อันนี้บอกมันไม่มีลมเข้าเลย
เจาะพันฟ้า
อืมเจาะพันฝาได้ครับข้างข้างบนได้ฝาก็คือเจาะเป็นตะแกรงข้างบนนะครับ ไอซื้อตะแกรงเหล็กมาครับตะแกรงเหล็กไอตะแกรงไอ ปิ้งปลาย่างอ่ะยี่สิบบาท
อืม
ใช่ไหมก็แกะได้สองอัน
ค่ะ
แกะได้สองอันก็มาเจาะรูแล้วก็เอาไม้มัดให้มันเป็นรูก็ได้
เอาหาหาลวดรัด
ใช่แค่นั้นก่อนไม่ไม่ต้องอะไรเยอะครับทำแค่นั้นก่อนให้มันได้เงินก่อนค่อยทำอย่างอื่น
ตรง เพราะว่าจะลงทุนเยอะ
เออใช่มันได้เงินก่อนวันนี้มันยังไม่ได้เงินให้มันได้เงินก่อนแล้วค่อยมาเพิ่มมาเปลี่ยนแต่ก็เราก็รู้เองแหละเป็นยังไง
<laughs> จ้ะ
แต่ถ้าแต่ถ้ามีถ้ามีรูข้างล่างระบายข้างล่างหนึ่งหนึ่งหนูจะรุนเติบโตได้เร็ว
อืม
สองคือบ่อจะไม่เหม็นเลยจะไม่มีกลิ่นเลยน้ำก็จะแห้งอัตโนมัติเลย
ค่ะ อืม
แล้วก็ประมาณสองเดือนนะทำความสะอาดยิ่งอยู่ป่าอย่างเงี้ยไม่ต้องทำความสะอาดก็ยิ่งเลย
ถ้าแบบนี้ถ้าหนูทำเป็นรูข้างล่างนี่ เจาะเราก็ต้องหาอะไรเป็นเหล็กอะไรปิดรู
ต้อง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 เชื่อมเหล็กครับต้องเชื่อมเหล็ก ต้องเชื่อมเหล็กเนาะเชื่อมเหล็กเป็นที่ที่เนาะเป็นที่ที่ครับเป็นที่ที่ประมาณสักสองรู แล้วเราก็ต้องเจาะปูนประมาณพอดีแล้วก็เอาเหล็กเข้าไปเอาไปฝังข้างในแล้วก็โบกปูนทับ
ดูไปก่อนดูไปก่อน
อืม
เผื่อลมมันพัดลงได้
เออ
งั้นเราก็ทำเป็นข้างบนก่อนเนาะ
ข้างบนก่อนแค่นั้นครับสิบบาท คือมันยี่สิบบาทครับทำแบบนั้นไปก่อน เดี๋ยวต้องลงทุนเยอะ อันนี้หมดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เท่าไหร่เนี่ย
ก็ร้อยหนึ่ง
สองหมื่น
หมื่นสองหมื่นนะหมื่นกว่าบาท
สองหมื่น ค่าทำบ่อ เพราะว่า
ไปซื้อไอ้ท่อมาวางเลยครับง่ายจะตาย
มันมันเป็น
ที่คิดบอกให้ก่อแบบนี้มันถูกกว่าว่าไงว่า
ถูกจริงเหรอสองหมื่น
อ๋อมันมันแล้วแต่พื้นที่ของวิชิต บ่อละร้อยแปดสิบเล็ก
อันนี้บ่อละบ่อเท่าไหร่ครับบ่อบ่อวงวงบ่อเคยถามไหม
อ๋อบอ บองนะก็สองร้อยกว่าบาทนะครับ
ครับ
แปดสิบอะ
บอแปดสิบเนี่ย
ๆแพงแพงแพง
แพงไหม
ก่อครับก่อดีกว่านั้น
แพงสองร้อย
เพราะว่าถ้าเป็นท่อท่อเมตรมันตกอยู่สามร้อยนะครับ
ของผมร้อยหนึ่ง
อ๋อ
อ๋อถ้าร้อยหนึ่งก็ถูก
ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบ
แถวนี้มันแพงไงครับ
อันนี้บล็อกบล็อกก้อน
เนี่ยอีกบล็อกนึงก็ละเจ็ดบาทเนี่ย
โอ้โหบ้านสี่สิบบาทห้าสิบ
ก้อนละเจ็ดบาท
แพงเนาะ แพงใช่ไหมคะ
แพงครับแพงแพง
แพง
คนทำน้อยแล้วไม่แพง
ใช่ไม่มีคู่แข่ง
มีแค่สองเจ้า
อ๋อ
ทั้งตำบลมีหรือเปล่า
ทั้งตำบลเลยเหรอ
ทั้งตำบล
สิบเอ็ดหมู่บ้าน
เพราะว่าอยู่บ้านเห็น คนเลี้ยงที่แพร่นะครับแต่เอาซื้อบ่อจากบ้านมาเลย
อืมที่บอกจากบ้านเลย
ใช่คือว่า
มีที่แพร่ก็มีเหรอ
มีมี
อืม
อำเภออะไรคะ
ไม่รู้จำไม่ได้
จำไม่ได้
ไม่ อยู่เมืองก็อยู่เมืองแค่ให้พ่อเขาเลี้ยง
อืม นานหรือยังคะ เขา
ไม่
เขาเลี้ยงมานานหรือยัง
ไม่นานไม่นานอู้เอามาแค่ไม่กี่คู่เอามาแค่
อ๋อ
เอามาพร้อมลูกไม่กี่ตัวเองไม่ถึงสิบตัว
อันนี้ทั้งหมดนี่กี่ตัวคะ ทั้งแผงด้วย
ทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบสามตัว
หนึ่งร้อยยี่สิบสาม
แนะนำเลยกี้มานี่จะบอกมา
ไม่ได้หลวง
เออพูดถึง
หนูผูกไก่บอวะ
นั่น
ไก่จะอันนี้ อันนี้ไก่อะไร
อุ้ย
เช็คเบิ้งมือถือสักตัว
ดูมันตื่นดีจัง
เฮ็ดบอไหมปั่นหินสองบอเท้าใจเย็นดู
ฮะ
นั่งให้นั่งให้
ดูว่า มันแล้วแต่ตัวบางตัวเล่นนะครับ
ไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่อ่ะ
ไม่ไม่นิยมใช่ไหม
มีคนกินบ้างแต่ไม่ค่อยมีคนกินเยอะ
กินอยู่แต่ไม่นิยม
จะกินหนูป่าหนูไอ้หนูตัวแดงๆอ่ะ
มันตัวใหญ่ไหมครับ
ที่มันเราไม่รู้
ตัวใหญ่ไหม
ตัวประมาณนี้นะครับ
ประมาณนี้เนาะ
น้อย ตัวใหญ่ตัวนี้เท่านี้ก็มีตัวน้อยตัวนี้ก็มี เป็นหนูตัวแดงๆหาง หางยาวๆอ่ะ
หนูหวายเหรอ
ครับหนูหวายหนูนั่น
มัน
กินแต่หนูหวายใช่ไหม
มันมีเฉพาะหนูไหวเลยครับ ตอนนี้
มีอยู่ครับมีในป่า
แบบนี้ก็มีแต่ว่าเขาไม่กินเขากินหนูหวายเนี่ยใช่ไหม
หนูแบบนี้มันไม่ค่อยมีนะแถวบ้านมันสูญพันธุ์ไปแล้ว ปลูกกาเบื่อหมด
อ๋อ
ปลูกข้าวโพดไงกินข้าวโพดเขา เอายาเบื่อตายหมด แต่ก่อนก็มีอยู่ เดี๋ยวนี้มีละ
เขาไม่กินเพราะมันไม่มี
สูญพันธุ์ สูญพันธุ์แล้ว
ลองทำไปย่างขายหน้าบ้านนะครับบ้านติดถนนไหมครับเนี่ย
อยู่ติดถนนหลวงนะ
ถนนใหญ่ใช่ไหมโอ้โหดีเลยมีคนอยู่ เขียนป้ายดูนะว่าเส้นนี้เป็นเส้นหลักผ่านอยู่แล้วเส้นผ่านมาไปน่านอยู่แล้วใช่ไหมครับ คนรถผ่านไปมาคนที่จอดซื้อจะเป็นคนขับรถเบนซ์รถฟอร์จูเนอร์อะไรเงี้ยครับเขาจะซื้อกิน พวกรถกระบะเองเขาไม่ซื้อกินหรอกเขาหากินเองได้ จริงๆก็ได้กินอย่างนี้
ฟาร์มใหญ่ไหมคะที่บ้าน
กินเป็นเหรอ
โอ้
กี่บ่อ
ดูถูกหนูซะแล้ว <laughs> เฟอร์รารี่ยังจอดซื้อเลย
ส่วนมากก็
นี่เขายังบอกมึงไปขายใครวะเขาบอกเลี้ยง
เขาว่าบ้าผมก็เขาว่า
อันนี้มีคนเฝ้าไหมคะตอนนี้
ไม่มี
ปล่อยเลย
ว่าบ้าแล้ว
แต่เขาคงไม่ขโมยกันไง เดี๋ยวก็ดิ
ไปขโมยแต่บอกกันนั่นแต่น่าจะมีบ้านเขา
พี่
ตอนนี้ตัวเจาะพื้นยัง
จอแล้วพี่บ่อนี้จอแล้ว
ไม่มีหมาไม่มีแมวมารบกวนไหม
เนี่ย
ยังไม่ได้ไปไหนก็
หมามีแต่คงจะ
ใช่ไหมเนี่ยเนี่ยมุมนี้
ออกยัง
ไปครับ
ยัง
กำลังจะไปเลย
ไปทางนู้นเลยเดี๋ยวแล้วนี่
นั่นไง สักพักก็ไปแล้วนี่ เมื่อคืนพรุ่งนี้ครับวันนี้ขนาดกลางวันนะนี่ปกติกลางวันเขาจะไม่เจาะ คือเขาจะจัด
อ๋อ
ว่า
มันจ้อนี่หูแล้วนี่
เจาะแล้วเหรอ
อืม
นี่ฮะ
แล้วเราจะทำยังไงดีคะ